สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ก็เข้าเดือนใหม่แล้วนะ วันที่หนึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดนะคะ มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด แปดเล่มค่ะ วันนี้มีมีดซุยปลายแหลมแทงคอหมูที่เล่มยาวนะคะ แล้วก็มีหมุดรถไฟมาสองเล่มนะคะ เออชุดนี้เดี๋ยวมีดปลายแหลมนะคะทรงนี้แม่ค้าจะขายให้มันหมดนะคะ เพราะว่าทรงนี้จะไม่ทำละ เพราะว่าทรงนี้ แม่ค้าสั่งให้ช่างเขาทำแค่ประมาณสิบสอง สิบสามนิ้วเนาะแต่ช่างเขาลืมนะคะ ยืดออกมาซะยาวเลยค่ะ เป็นเล่มยาวนะคะ ปลายแหลมที่เป็นทรงมีด ปลายมีดซุยปลายแหลมนะคะ ปกติแม่ค้าต้องการแค่สิบเอ็ด สิบสองนิ้วนะคะ แต่ชุดนี้มันยาวเกินไปนะคะ แม่ค้าจะ ขายให้มันหมดนะคะ จากราคาปกติที่เคยขายชุดก่อนๆนะคะ ชุดนี้มีหกเล่มนะคะ ก็จะขายให้มันหมดชุดนี้นะคะทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้นะคะ ก็มาดูกันค่ะ เล่มหนึ่งนะคะแม่ค้าจะไล่เล่มหนึ่งไป เล่มหนึ่งเนาะเป็นปลายแหลมทรงออกมิดซุยปลายแหลมแทงคอหมูแบบนี้นะคะ กว้างหนึ่ง กว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สันโคน ห้าจุดห้า มีน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ ด้ามจับของเขาเป็นด้ามยาวนะคะ ด้าม เก้า นิ้วนะคะ เก้า นิ้วคอเหล็กค่ะ ด้าม เก้า นิ้วคอเหล็กนะคะ ชุดเนี้ย อ่าที่จริงมันมีสิบกว่าเล่มเนาะแต่วันนี้แม่ค้าเอามาให้ดูหกเล่มนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่เป็นทรงปลายแหลมแทงคอหมูที่แม่ค้าต้องการ สิบเอ็ด สิบสอง นิ้วเนาะแต่ช่างเขาทำมาแบบ เกินไปนิดนึงค่ะ อ่า สิบห้าถึงสิบหก นิ้วเกือบเกือบสิบเจ็ด นิ้วเลยนะคะ สามารถฟันไม้ได้นะคะ ตกแต่งกิ่งไม้ตามพืชตามไร่ตามสวนได้นะคะ แล้วก็ถังยงถังหญ้าได้ด้วยเนาะ ทรงปลายแหลมเล่มที่สองค่ะ กว้าง หนึ่งจุดหก ยาว สิบห้า นิ้ว สันโคน ห้าจุดห้า มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ชุดก่อนๆที่แม่ค้าเคยลงนะคะเขาขายอยู่ที่เล่มละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนาะ ชุดนี้นะคะแม่ค้าขายให้มันหมดนะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละหกร้อยบาททุกเล่มนะคะ หนึ่งถึงหก ค่ะ หกร้อย บาท แถมฝัก PVC ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยเนาะเพราะว่าจะขายให้มันหมดนะคะทรงนี้แม่ค้าอาจจะไม่ทำทรงนี้ละเพราะว่า มันยาวไปค่ะ มันยาวไปสำหรับที่แม่ค้าอยากได้นะคะ อ่าต่อไปเล่มสามค่ะ เล่มนี้เล่มสามกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบห้าจุดสี่ สันโคน ห้าจุดห้า มีน้ำหนัก ห้าร้อยห้าสิบ กรัม เห็นภาพชัดไหมคะก็ อ่าพายุเนาะฝนตกทั้งคืนนะคะ ฝนตก ทั้งคืนเพิ่งหยุดเอาเมื่อเช้านี้นะคะ ภาพก็จะมัวมัวมืดๆนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะแล้วก็มีพายุด้วยค่ะ โอ้ เล่มไหนคมไม่จัดเดี๋ยวแม่ค้าให้ช่างเช็คคมให้อีกทีนะคะจากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทที่เคยขายในคลิปก่อนนะคะชุดนี้แม่ค้าจะขายให้หมดนะเล่มละหกร้อยบาทนะคะก็ถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้นะคะเหล็กรางรถไฟทรงมิดซุยปลายแหลมแทงคอหมูที่เล่มยาวมากนะคะ ต่อไปเล่มสี่ ปลายแหลมเล่มสี่ค่ะกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบหก นิ้วสันโคนหกมิลเล่มนี้น้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะจากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะชุดนี้ให้หกร้อยบาทเนาะขายให้มันหมดนะคะหกร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะเดี๋ยวเช็คคมให้ก่อนส่งอีกทีนะคะถ้าเล่มไหนยังคมไม่จัดเนาะ ต่อไปเล่มที่ห้าปลายแหลมเล่มที่ห้ากว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบหกจุดสาม สันโคนหกมีน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สั่งทรงหนึ่งได้ทรงหนึ่งนะคะช่างของเรา สั่งทรงหนึ่งออกมาทรงหนึ่ง ก็จะขายให้มันหมดนะคะต่อไปเล่มที่หกเล่มนี้เล่มยาวสุด เล่มที่หกปลายแหลมเล่มที่หกเป็นเล่มที่ยาวสุดค่ะกว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สิบหกจุดหก สันโคนห้ามิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ถ้าพี่ๆอยากได้ชุดนี้นะคะมีแค่ชุดนี้นะคะเพราะว่าแม่ค้าไม่ทำแล้วนะชุดนี้ ไม่ทำทรงนี้แล้วนะคะ บอกทรงหนึ่งได้ทรงหนึ่งนะคะเนี่ย <laughs> ผิดทรงไปนิดนึงค่ะจากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะให้หกร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะต่อไปเล่มเจ็ดเล่มแปดเล่มเจ็ดเล่มแปดเขาเป็นหมุดหมุดรถไฟไหมคะได้มาสองเล่มนะคะเป็นเหล็กที่หายากมากนะคะก็ หาไม่ได้เลยแหละสำหรับหมุดนะคะแล้วก็ มีเข้ามาสองเล่มนะคะช่างทำให้นะคะก็ เอามาให้พี่ๆได้ชมกันเนาะหมุดรถไฟนะคะเป็นหมุด แบบนี้เนาะที่แม่ค้าเคยขายอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าช่วงเนี้ยหาไม่ได้เลยค่ะไม่หาไม่ได้นานมากแล้วลูกค้าถามหาอยู่เรื่อยๆแต่แม่ค้าไม่มีของให้เลยนะคะใบกว้างเล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะคะหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะคะ ใบยาวอยู่ที่ หกจุดสาม ค่ะ ด้ามจับอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งด้ามสี่นิ้วครึ่งด้ามของเขาเป็นด้าม ด้ามไม้พยูงดำนะคะด้ามไม้พยูงนะคะ มีหมุดตอกหมุดสองจุดแบบนี้เนาะ หัวหมุดนะคะสมบูรณ์อยู่นะคะหัวหมุด เป็นทรงนี่เขาเรียกว่าทรงอะไร ทรงมิดแล่ใช่ไหมเป็นผิวดำแบบนี้นะคะก็มีมาแค่สองเล่มนะคะของไม่ได้มีนะคะของไม่มีแล้วค่ะนานๆจะเจอมาทีหนึ่งสำหรับหมุดรถไฟนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบซื้อเก็บสะสมนะคะเพราะว่าเหล็กตัวนี้มันไม่มีที่ไหนแล้วเนาะ กว่าแม่แม่ค้าจะได้มานี่ก็แสนลำบากเหมือนกันค่ะ เล่มนี้นะคะราคาที่เคยขายปกติอยู่ที่เล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับหมุดรถไฟด้ามประกบแบบนี้นะคะต่อไปเล่มที่สองหมุดเล่มที่สองเขาจะเป็นทรงโบวี่นะคะเป็นทรงโบวี่เนาะ สเปคเท่ากันไหมใบกว้างเล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ใบกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง ใบยาวก็อยู่ที่หกนิ้วนะคะใบยาวหกนิ้ว โอ้เมื่อกี้ลืมบอกสัน เล่มแรกเนี่ยสันประมาณสามมิลนะคะสามมิลเกือบเกือบสี่มิลนะคะเล่มเนี้ยแต่เล่มเนี้ยสันของเขาอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่มิลนะคะสี่มิลครึ่งนะคะ สันเล่มนี้นะคะเป็นทรงโบวี่เนาะเมื่อกี้เป็นทรงมิแล่นะคะด้ามจับเท่ากันค่ะสี่นิ้วครึ่ง ด้ามไม้พยูงนะคะตอกหมุดสองจุดค่ะ เขามีสองเล่มเท่านั้นนะคะไม่มีแล้วค่ะแม่ค้าก็หาไม่ได้นะคะสำหรับมีดหมุดรถไฟนะถ้าพี่ๆอยากได้ท่านไหนที่นำไปเก็บไปสะสมที่ไม่เคยมีนะคะ ก็สามารถ ดูสองเล่มนี้ได้นะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะสำหรับสองเล่มนี้เนาะเล่มละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเหล็ก หมุดรถไฟนะคะด้ามพยุงแบบนี้ค่ะถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้นะคะหนึ่งถึงหกเล่มละหกร้อยบาทค่ะ แล้วก็หมุดรถไฟมีสองเล่มเนาะทุกเล่มแถมฝัก PVC ให้จัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับร้านแม่ค้าเนาะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง นะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ